งานซ่อมและ test Mini PC หมายเลขงาน ไอ เอ็ม เจ็ดสามศูนย์สามหกศูนย์
ก็ ก็แวะก็แวะ
ทำการ test
แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเข้าที่นู่น
และลงระบบพร้อมการตั้งค่า
เพราะที่นู่นมี
ทำการ test แลน
ที่โต๊ะ ตู้ต้นต้นก็จะทำเป็น help desk
มาใช้งานแลนได้ปกตินะครับทำการ
คอยกรองงานให้ให้ทาง
test ยู เอส บี นะครับ
เพราะว่าอย่างอย่างของเอ วี แค
นะครับ ยู เอส บี มีทั้ง
เราจ่ายเขาเป็น job เปลี่ยนเมาส์ก็พันหนึ่งเปลี่ยนนั้นก็พันหนึ่ง job ละพัน ก็มีต้นคอยรีโมทแก้ไขที่นู่นก็ save ได้เยอะอยู่ ต้นจะเข้าที่นู่นตลอด
นี่ครับ
ก็ก็จะมีพี่ก็จะเข้ามาแต่ส่วนใหญ่พี่จะเข้ามาก็
มีหนึ่งช่อง
พี่อาจเช้าพี่อาจจะเข้านู่นแต่บ่ายพี่อาจจะมาตรงนี้เพราะว่างานที่ต้น
นี่นะครับ
ทีนี้
ยู เอส บี ใช้งานได้ปกตินะครับ
งานมันเยอะใช่ไหมพี่ก็ต้องช่วยใจที่มันเป็นงานจะแก้แหละแต่มันทำคนเดียวไม่ไหวหรอกพี่ก็ช่วย ช่วยช่วยกันนั่นแหละเราก็
นะครับ touch screen ใช้งานได้ปกติ
มันมีคนเรามันไม่ เยอะไง
Test Google Google สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
เราไม่มีแบบเมื่อก่อนมีเด็กฝึกงานใช่ไหมตอนนี้ เขาไม่มีปีนี้ไม่มี
หมายเลขงานซ่อมจะเป็น ศูนย์สี่สองหนึ่งทับศูนย์เก้าสามนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ